กลัวไหมวะ ไฟมันดับหมดแล้ว ชัวร์
ไม่ดับครับ เครื่องสำรองไฟ APC Easy UPS รุ่น BV แม้ไฟดับไฟตกไฟกระชาก กล้องก็ยังทำงานเป็นปกติ
มาไงวะ สวยแล้วพี่ เห็นกันเถอะ แบบนี้ติดชัวร์
ปลอดภัยใช้ APC Easy UPS รุ่น BV
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบครับสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดอื่นก็รองรับนะครับ
ทุกเรื่องปลอดภัยเมื่อไฟดับ